สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออยนะคะที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะก่อนที่จะไปชมรถสวยๆนะคะออยขอฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึงร้านของเราตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียบวารีหนองจอกระหว่างซอยสามสิบและซอยสามสิบสองนะคะเลยไปอีกประมาณสองกิโลเมตรจะพบกับสำนักงานเขตหนองจอกนะคะลูกค้าเดี๋ยววันนี้ออยจะพามาชมรถ มาสด้าสอง คันนี้กันนะคะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็น Mazda สอง Skyactive High Connect นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม นะคะลูกค้าคันได้เป็นปี สองพันสิบแปด แล้วด้วยนะคะมาพร้อมกับใบหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยค่ะลูกค้าคันนี้นะคะตัดด้วยสีโครเมียมนะคะลูกค้าซึ่งตัดกับสีตัวรถสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะลูกค้าคันนี้มีสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า และมาดูในส่วนของไฟไฟหน้าเขาจะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะลูกค้าในส่วนของด้านล้อกันบ้างเนี่ย ล้อจะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะเป็นล้อแม็กอ่าอัลลอยนะคะลูกค้าสีออกลมลมดำนะคะลูกค้าในส่วนของกระจกกระจกจะตัวกระจกนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยซึ่งได้เป็นสีน้ำตาลนะคะตัดด้วยไฟนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะไฟเลี้ยวเนาะในตัวเลย มาสด้าสอง คันนี้นะคะมีกันสาดมาให้เราเรียบร้อยนะคะลูกค้าเป็นกันสาดเดิมนะคะจากโรงงานแท้ๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านใน ด้านในคันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยว่าเป็นระบบไฟฟ้านะคะลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดสาม เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคันนี้เขาได้เป็นเกียร์หกสปีดแล้วด้วยนะคะในส่วนของด้านจอนะคะได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะลูกค้าขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ จอทัชสกรีนนะคะรองรับ Apple Car Android นะคะลูกค้า Bluetooth เอ่อ S เอ่อ ยู เอส บี นะคะได้หมดเลยเนาะในส่วนของเบาะ เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะซึ่งตัดกับด้ายสีแดงนะคะลูกค้าพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้าปรับระดับทิศทางได้ถึงสี่ทิศทางนะคะลูกค้าในส่วนของระบบเอ่อ ล็อกประตูนะคะจะได้เป็นประตูอัตโนมัติด้วยล็อกประตูอัตโนมัติเนาะ อย่างที่บอกเลยคันนี้นะคะควบคุมระบบ เสถียรภาพนะคะในการทรงตัวของรถได้ดีเลยนะคะลูกค้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้าง ด้านข้างตัวรถนะคะได้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะคะกว้างขวางมากๆเลยลูกค้าสามารถนะคะใส่สัมภาระนะคะพวก จักรยานนะคะขนาดเล็กนะคะของบุตรหลานนะคะหรือว่าของลูกนะคะลูกค้าใส่ไปได้เนาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่า อยากไปเที่ยวนะคะก็สามารถใส่ของใส่พวกอุปกรณ์อะไรได้เนาะอุปกรณ์แม่แรงนะคะอยู่ครบนะคะลูกค้าคันนี้กว้างมากๆแล้วเก็บได้เยอะมากๆเลยนะคะลูกค้า ในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะลูกค้าตอนนี้นะคะอย่างที่ออยบอกไปจะได้เป็นสีเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะสีน้ำตาลนะคะลูกค้าแล้วมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างในส่วนของห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวออยจะพาไปดูห้องเครื่องว่าใหม่ขนาดไหนเนาะ อ่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่นะคะใหม่มากๆได้เป็นเครื่องยนต์ หก สปีดแล้วด้วยนะคะลูกค้าในส่วนห้องเครื่องนะคะไม่มีระบบไหลเยิ้มนะคะของน้ำมันแน่นอนนะคะแห้งสนิทเลยแบตนะคะเราเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยนะคะแผ่นเอ่อ จุดแต้ม mark อะไรอยู่ครบนะคะแผ่นมอกแผ่นนี่ มอกนะคะอยู่ให้ครบนะคะแผ่นเพจสครับเพจอยู่ครบเลย ในส่วนของคานนะคะคานด้านล่างกันบ้าง คานด้านล่างนะคะของเราไม่มีรอยเอ่อขันไขนะคะแต่อย่างใดเลยเพราะว่ารถคันนี้การันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าในส่วนของด้านบนเมคอาร์ตนะคะอยู่กลมนะคะสวยๆเลยไม่มีบุดบี้เลยนะคะลูกค้า อ่ะ ไปพบกับราคาค่าตัวน้องกันเลยดีกว่า ขออนุญาตสักครู่นะคะ คันนี้นะคะขับได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะลูกค้ามาในราคาเบามากๆนะคะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะให้รีบเลยค่ะช้าหมดอดนะคะลูกค้าติดต่อหาออยที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ